สิบสี่บทสวดมหาสมัยสตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสักเกสุวิหารติกาปิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิขุสังเคนัสทิงปัญจามเตหิภิขุสเตหิสภพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจารุกะธาตุหิเทวตาเยบุเยนาสันนิตตาหุนติ พระกวนตังทัศนายาภิขุสังคัญจะอัตคโคจตุนนางสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาโหสิอะยังข้อพระควาสเกสุวิหารติกาปิระวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิขุสังเคนณสะทิปัญจมาเตหิภิขุสะเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิทัาวใสหิจารุกาธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปัติตาหอนติภักขวันตังทัศนายาภิคุสังขันจะยานูนะไมยัมปิเยนะภักขวาเตนุปัสสังกมยามะอุปัสสังกมิตวาภักขวาตุสันติเกปัาเทกคาธาภาไสยามาติอัทตโคตาเทวตาไสยธาปินามะภะละวาปุริโสสัมมันชิตังวาภาฮังภาสาไรยะ ปะสาลิตังวาภาหังสัมมินชัยยะเอวเมวสุธาวาเซสุเทเวสุอันตรหิตาภะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัตคโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมังตังอัทหังสุเอกมังตังทิตาโคเอกาเทวตาภะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มหสัมโยปาวานสงเทวกายาสมาคตาอาคตาตมหาิมังธรรมสมยังทากิตาเยวะอปาราทิตสังคันติอัทโคอัปาราเทวถาพควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิตตราิีขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุจุกะมะกังสุสาราทิวะเนตานิกะตวาอินทริยานิระคันติปันทิตาติ อัถโคอปปาราเทวตาพระควรโตสันติเกย์มังคาทั้งอภาสิเฉตวาวะีรังเฉตวาปะรีคังอินทักขีรังโอหัตจามเนชาเตจรันติสุทาวิมาราจักุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัถโคอปปาราเทวตาพระควรโตสันติเกย์มังคาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคาตาเสนเตขมิสันติอปปายาภูมิงปะหายะ มนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตคุะคะวาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนัภิกขเวทัสสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติละท่าคะตังทัศนายภิกขุสังขันจะเยปิเตภิกขเวเฮสุงตีตมฏทานังอรหันตสสมาสัมพุทา เตสัมปีภระกัมวันตา낭เอตัปปรมายเวยวเทวตาสันนิปปติตาเฮสุ่งสยทธาปิไม่หังเอตาไรหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภระกัมวันตา낭เอตัปปรมายเวยวเทวตาสันนิปปติตาภวิสันติ สยามธาปิไม่หังเอตารหิอาทิกิตสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตตยิทสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสซามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสาทุกังมนสิกโรธัปสิสซามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกุภะกวโตัวปัจจสุสุงภะกวาเอตารถุโจร สีโรกัมมนุกัสสามียัตพุมาธาสิตาเยสิตาคิริขภะรังปะหิตตาสสาหิตาปุถุสีหวสันลีนาโลมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทาบิปัสสนามนาวิลาภิโยปัญจสติยทวากะวะเนกาปิระวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสะเสนระเต เทวกายะ a ภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจาอัตตปมกะรุงสุทวาพุทธัสสะศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานัทสนังอเปเกสัตตมัตถะคุงสหัสสังอัทสัตริงสัตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัตสุงอเปเกนตมตคุทิสสภาพุทธะอหุงตัญจะสภังอภิญญายะ ววากิตวานาจักุมาตตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตเตวิชานาถาภีขวโยเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปปัสโสสัตสหัสวายาคาภุมมากาปิรวัตวะ อิทิมัโตชุติมัโตวันนาวันโตยาสัสสินโนโมทามานาภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนางชาสหัสซาใหมาวะตายากานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยาสัสสินโนโมทามานาภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนางสาตาคิราติสหัสซะอยากฆ่านานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยาสัสสิโน โมทามนาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงว่านังอิเจเตโซรสะสหัสซายักขานาณตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยักสสินโนโมทมนาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงว่านังเวสามิตาบัญญัตสตายากขานาณตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยักสสินโนโมทมนาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงว่านัง กุมพิโรราชาคไยโกเวปุล拉า萨านิเวสนาภิยโยนางสตสัสสหัดสร้างยัก้านางปะยิรูปาสสติกุมพิโรราชคไยโกอบปาค้สา,าสม,มิติงว่านางปริมัจติสร้างราชาทัตตาโทอบซาสติขันทภพพานางอาทิปฏิมหาราชายักษสิโส,ส,สปุตตาปิตัสาภาโวินทานามามหาลา อิทิมัโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามนาพิกามุงพิกู้นางสมิติงวะนางทาขีนันจะที่สร้างราชาวิรุลละโหตปัสสะสติกุมพันธานังอาทิปติมหราชายาสัสิโซปุตาปิตาสาภาโวินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามนาพิกามุงพิกู้นางสมิติงวะนางปจิมันจะที่สร้างราชา วิรูปโคปัสสะสตินาคานางอาิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตาสภาวะวินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยัสสิโนมุทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิเตงว่านังอุตตาราจติสร้างราชากุเวโรตัปัสสะสติอยักฆ่านังอธิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตาสภาวะวินทนามามหาพลา อิติมันโตชุติมันโตอันนาวันโตยัสสิโนโมทานาอภิกามุงมีคู่หนึ่งสมิถิงว่านังปุริมาทิสัางทัตตารทโทษทักิีเนนาวิรุณหะโกปัจจิเมนาวิรูปคกุวโรุตุลักติสังจตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิซาทัธันละมาณาทัังสุวะเนกาปิรวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสัทา มายาโกเตนทูเวเตนทูวิภูเจวิภูโตสหจันทโนกรรมเสโทจะกินนุขันทูนิขันทูจักปนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะกขันทพโนโรราชาโนสัพโพอาคูปัญจสิโคเจวะติมพระรูสุริยวัชสะเอเตจันเยจาราชาโนขันทัพพาสหราชุภิโมทามานาอภิคามุภิภูนังสมิติงวะนัง อาทาโคนาภัสนาคาเวสาราสหตาจักกากำพรัสตระอาโคบายาคาสหายาทิพิยามุนาทตะรัทาเจอาโคนาคายาสสีโนเอราวันโนมหานาโคโซปะคะสมิติงวะนังเยนาคาราเชสหัสหารันติ ทิพาทิชาปัจขิวิสุทธาจักขุเวหะอยักซาเตวานามาชปตาจิตตระสุปันนาอิติเตสนามังหาพยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนตโตเขมมมังคังสีพุทโธสัญหาหิวาจะหิอุปัฏฐวาพยันตานาคาสุปันนาสนามังคังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวสวัสเสเถอิติมันโตยัสสิโน การกันชามห้าพิสมาสุราทานเวคาสาเวปจิติสุจิติจะปะหราโทนมุจิสหัสตันจะาริปุตตานางสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพะริงเสนางราหูมัทาภูปาขมุงสามารโยธานิพัทันเตภิคู่นางสมิติงวะนาง อาโปจเทวาปัฏฐาวิจะเตโชวายตถาขามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคเทวายะสัสนุทัสเตทัสศธากายาสัพเพนาตตะวันิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยะสัสน โมทัมนาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานางเวนทูจะเทวาจะสหริจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสุปนิสาเทวาจันทมาโคปุรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาโคปุรากิตานักตานิปุรากิตาวาคูมันทาวาลาหกาวสุนางวัสโวเศทโทสะโคปาคาปุรินทัทโท ทเสตเถทัสทากายาสภพนาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสติโนโมทามนาภิกามุงภิกขูนางสมิติิวานางอัฏาคูสหภูเทวาสลามคิสิคาริวะอริทักาจโรชาจอุมมาบุพานิพาสีโนวารุณาสหธรรมาจารสุตาจานชกาสุรยารุจิราอาคูอาคูวาสวานิสีโน ธาเซเตธาสตากายาสเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมตัวปันนาวันตยาสัสิโนโมทามนาพิกามุงพิกูนังสมิเตมัวนังสัมมานามหาสัมมานามนุสสามนุสุตมะคิธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจารโอหิตาวาสิโนปารักามหาปารักา อาคูเทวายสัสสินโนทเสเตทัสตากายาสเพนาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาพิกามุงพิกูนางสมิติงวานังสุกกากรุมห้าอรุณาอาคูเวคานาซาสหโอทาตคายาห้าป่าโมฆะอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหารัคขาจามีสกาจายสัสสิโน ทนาะยังอาคาปัจจุโนโยทิซาพิวัสติเทาวเซเตทัสัทคายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมนโตชุติมตโววันนาวันตยัสสินโนโมทามานาพิกามงพิคู่หนังสมิติวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายัสสิโนสัมพีตการามเสธาโชตินามาจะอาสาวนิมานารตินอาคูอาทาคูปารณิมิตาท้าเซเตทัสทากายา สัพเพนานตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามาภิกามุงอิกุนังสมิติงวะนังสัทเทเตเทวะนิกายสัพเพนานตะวันนิโนนาบรรณวะเยนาอาคันชุงเยจันเยสัทธิสัชสาบุธาชาติมัคขีระโอคาตินนามะนาสวังทักเคโมฆะตะังนาคังจันทังวาอสิตาติตังสุพัมหมาปรมัตโตจา ปุตาอิทีมะโตสหัสหนังกุมาโรติโซจาโซปาคะสมิติงมะหนังสหัสสะพัมหามารกานังมห้าพัมหามิติทติอุปปันโนสุติมันโตปิสมากายโยยัสสิโซเทศธาอิสราอาคูปัเจกวะสวัตติโนเตสันจอมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอพิกันเตสินเทเทเวสพัมหามเกมาราเซนาอภิกามี ปัสการหัสสามันที่ยังเอถะคันหัสทะพันทะถะราเคนะพันธรมะถุโวสมัตาปริวาเรถามาวมุนจิทาโคจินังอิติตถามหเสนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมหหจระสารังกัตวานะเพระวังยัทธาปาวุสโกเมโคทนานโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังคุโทอศัยยังวเสตันตะสพังอภิญญายะ พวักขิตวานาจักุมาตตตัวอวันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตมารเซนาพิกันตาเตวิชานาถาพิกาวเตจอาตับปามาครุสุตวะพุทธัสสาสนังวิตาละเคหิปักามุเนสรรมัปีอินชยุงสัพเพวิหิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวาคัติสุเนสุตาติสาธุ